รัดมาพร้อมยาง Open Country RT ยางโตโยไทยนะครับทำงานแทนเนาะไม่ให้น้ำมันมันโช้คมันยวบลงมานะครับ เวลาโดนขึ้นลูกนาดหรือลุยป่าลุยนะครับ มี blind spot radar เหมือนตัว Stormtrak เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะทำงาน ควบคู่กับตัว สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ช่อง Plug-in Hybrid นะครับผมวันนี้จะพามาชมรถตัว Everest นะครับ อยู่ที่ 1,874,000 บาทนะครับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวนี้มาจะพามาดูเจ้าตัว Everest เดิมๆนะครับผมลูกค้าเปลี่ยนแค่แม็กกับโช้คนะครับ เป็นทรงเดิมๆหมดเลยอย่างหล่อนะครับไปรุ่นอเมริกาเลยเนาะเดี๋ยวมารับชมกันก่อนนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมนี่เนาะ Everest นะครับ เป็นรถเดิมๆเลย กระจังหน้าเดิมๆไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างใดครับ ไฟเดิมๆทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับ ที่เป็นข้างหน้าเนาะตัวนี้กระจังหน้าอย่างที่ผมแจ้งเป็นเดิมๆก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมสีเงินเดิมๆเลยนะครับ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ Ford FORD สีน้ำเงินนะครับผมตัวนี้เป็น EVEREST Titanium Plus นะครับผม มีพร้อมกับกล้องหน้านะครับ <coughs> มาด้วยนะครับ ตัวนี้ทำงานควบคู่ เป็นกล้อง 360 องศารอบคันตัวนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของรุ่นนี้มาพร้อมกับไฟหน้าเป็นตัว Bi-Matrix LED นะครับ ตัวนี้ไฟหน้าจะเป็นลูกแก้วนะครับ ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับผมเนาะแล้วก็จะมีไฟอีกดวงหนึ่งตรงนี้เพิ่มเติมมาให้นะมีมาให้นะครับ ตัวนี้ใช้ในการ <coughs> เวลาลูกค้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟก็จะติดอัตโนมัตินะครับผมเนาะตัวนี้ส่วนเจ้าเรือตัวนี้เวลาเราสตาร์ทเครื่องอ่ะไฟหน้ามันจะ calibrate ตัวเองนะครับ อัตโนมัติเลยเนาะไฟสูงก็จะปรับขึ้นลงนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะปรับซ้ายขวาเนาะเราไม่ต้องไปตั้งไฟเหมือนสมัยโบราณนะที่แบบเปิดเครื่องฝากระโปรงมาปั๊บ ตั้งไฟจากข้างใน ตัวนี้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับผมเนาะไฟหน้าเป็น matrix มาแล้วแล้วก็มาพร้อมกับตัว LED ที่เป็นตัว C-Clamp นะครับผมตัวนี้ให้ความสวยงามขึ้นเป็นโฉมหน้าใหม่นะครับผมตัวนี้เป็น LED ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็นตัว LED ด้วยนะครับ ตัวนี้ <coughs> อย่างที่บอกตัวนี้ มีกล่องเซนกล่องเรดาร์นะครับ ตัวนี้ทำงานควบคู่กับกล้องด้านบนหน้ารถเนาะตัวเจ้าตัวกล่องเรดาร์ทำงานยังไงนะครับ เจ้าตัวกล่องเรดาร์เอาไว้ทำงานในระยะ เบรกขับเองเบรกอัตโนมัตินะครับผมจับระยะคันหน้าอัตโนมัตินะครับผมเนาะประมาณ 30-40 เมตร 700 เมตรวันนี้จากมันก็จะควบคู่กับกล้องด้านบนนะครับผมตัวนี้ เนาะเหมือนกันตัวไฟที่บอกปรับสูงต่ำอัตโนมัติอ่ะตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องกลัวมันแยงตานะครับ พอมีไฟหน้ารถสาดขึ้นมาปั๊บกล้องจับได้ปุ๊บ ไฟสูงตัวเนี้ยมันก็จะดับ ลงนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะติดขึ้นนะครับผมอยู่ที่ว่า ตรงนั้นอ่ะรถมาทางด้านไหนนะครับผมเนาะสวยงามนะครับผมตัวนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้ Ford Everest ตัวนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 6 จุดนะครับผมจะมีข้างหน้า 4 จุด แล้วก็ด้านข้างอีก 1 จุดนะครับเอาไว้ในโหมดถอยจอดเองขับขี่เองอัตโนมัตินะครับผมให้ความสวยงามมากๆนะครับตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับอยู่ที่ 210 แรงม้า 500 แรงบิดนิวตันเมตรนะครับ เป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับผมตัวนี้เนาะโอเคเรามาดู ที่ล้อกันเลยนะครับ โทษทีตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับไม่ใช่ 6 สปีดนะโทษทีเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับผมตัวนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูล้อกันก่อนเลยนะครับตัวนี้ล้อลูกค้า จัดทรงมาเป็นล้อเวกขอบ 20 นิ้วนะครับ รัดมาพร้อมยาง Open Country RT ยางโตโยไทนะครับผมตัวนี้ล้อเวกตัวนี้เบามากนะครับผมเนาะตัวนี้มันก็จะช่วยซับความร้อนอะไรด้วยนะครับข้อดีของตัวล้อเวกนะครับผมเนาะตัวนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับตัวนี้ลูกค้าจัดเบรกมาเต็มนะครับด้วยการเปลี่ยนเบรกใหม่นะเป็นเบรก Brembo 6 pot นะครับตัวนี้ใหญ่มากนะครับทำเปลี่ยนจานด้วยนะครับตัวนี้เนาะสวยงามสีแดงสวยงามส่วน Brembo เนี่ยถ้าลูกค้าสั่งเปลี่ยนปุ๊บลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยนะสีเขียวสีแดงสีส้ม สีฟ้าสีอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้สีแดงเนี่ยเหมาะกับรถสีดำที่สุดแล้วนะครับผมตัวนี้เนาะแล้วก็ลูกค้าเปลี่ยนโช้คใหม่นะครับ เป็นโช้คของ Profender ซึ่งเป็นตัวรุ่นท็อปนะครับตัวนี้ปีกนกจะไม่เหมือนตัวก่อนๆที่ผมรีวิวเห็นไหมครับตัวนี้ปีกนกจะเป็นกลมนะครับผมเนาะ มาพร้อมกับโช้ค Profender เป็น monotube นะครับตัวนี้โช้ค monotube มันจะเป็นทั้งโช้คแก๊สกึ่งน้ำมันนะครับตัวนี้ก็จะด้วยช่วยซับแรงกระแทกได้ดีเวลาขับรถนานๆร้อนๆอย่างเงี้ยนะครับน้ำมันเกิด การเขาเรียกอะไรการเหลวขึ้นอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะแก๊สก็จะทำงานแทนเนาะไม่ให้น้ำมันมันโช้คมันยวบลงมานะครับเวลาโดนขึ้นลูกนาดหรือลุยป่าลุยเขาลุยอะไรอย่างนี้นะครับผมเนาะสวยงามตัวนี้ถ้าตัวนี้ลูกค้าอยากได้ทั้งจานทั้งล้อทั้งโช้คกันที่ลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับไม่ได้ ให้แถมให้นะตัวนี้ลูกค้าต้องสั่งเพิ่มนะครับผมเนาะอ๋อแล้วก็ตัวนี้จะยกโหลดลงมา2นิ้วนะครับเพื่อให้ balance รถในการสวยงามเป็นเหมือนทรงสุลต่านในอเมริกาเนาะตัวนี้นะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัว กล้อง 360 องศาเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะมีกล้องด้วยนะครับเห็นไหมมีไฟส่องสว่างด้วยเวลาเราเปิดประตูหรืออะไรมันก็จะไฟมันก็จะส่องสว่างเวลาทำกุญแจหล่นหรืออะไรหล่นก็เก็บได้นะครับผมตัวนี้แล้วก็ตัวนี้กระจกเขาจะเป็นตัวกระจกไฟฟ้าเนาะสามารถปรับได้อัตโนมัติ ปรับเองได้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่ได้เฟืองนะ เป็นไฟฟ้า เวลารถมอเตอร์ไซค์มาชนปั๊บมันจะพับแล้วลูกค้าก็ดันกลับมาเองได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวหักเนาะตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมกับตัวสัญลักษณ์ตัวไทเทเนียมนะครับผม บันไดข้างลูกค้าใช้เป็นเดิมๆนะครับ ตัวนี้ สวยงามนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับล้อขอบ 20 เหมือนกันเนาะตัวนี้อ๋อยางลูกค้าใช้เป็น 1 <coughs> ยางลูกค้าใช้เป็น ตัว 275 55 R20 นะครับ เป็นยางโตโยไทนะครับผมเนาะตัวนี้ก็ช่วยเกาะถนนหนึบ เวลาขับลุยฝนลุยอะไรก็จะเป็นยางถือว่าสมรรถภาพที่ดีมาก ตัวนี้ลูกค้าก็สั่งเพิ่มเหมือนกันนะครับผมเนาะตัวเอเวอเรสต์ตัวเนี้ย ข้างหลังมันจะมีเป็นเขาเรียกเป็นตัว วัดลิงก์นะครับ เพื่อช่วยเสริมสมรรถนะในการขับขี่มากขึ้นเนาะเวลาเราขับขี่ไปไกลๆหรืออะไรเงี้ยคนข้างหลังมันก็จะไม่เวียนหัวหรืออะไร มันก็จะเกาะถนนได้มากขึ้นนะครับผมตัวนี้ ในนี้ลูกค้ายังไม่ได้ส่งไม่ได้ใส่ตัวเบ้ารองมือเนาะมันจะอาจจะเป็นรอยแต่ว่าตัวนี้ลูกค้าเคลือบแก้วแล้ว ผมอาจจะไม่ได้เปิดข้างในให้ดูนะครับ วันนี้เพราะว่าตัวนี้ส่งรถลูกค้าพรุ่งนี้เช้านะครับ เคลือบแก้วเงา มากๆตัวนี้ แล้วก็ไฟหลังก็จะเป็นตัว LED นะครับ มี Blind Spot Radar เหมือนตัว Stormtrak เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะทำงาน ควบคู่กับตัวกระจกมองข้างรถระยะประมาณ 40-50 เมตรอย่างเงี้ยมี มอเตอร์ไซค์ขับปื๊ดมาจุดมุมอับสายตาที่เรามองไม่เห็นนะครับ ตัวไฟ Blind Spot Mode ก็จะมาติดตัวข้างหน้าตรงกระจกตรงนี้เป็นไฟสีส้มๆติดขึ้นมานะครับ แจ้งเตือนแล้วก็มีเสียงร้องอยู่ไปที่ในรถนะครับผมก็ทำให้เรารู้ว่ามีรถมาข้างหรืออะไรมาข้างก็ระวังได้นะครับ จะได้ไม่ต้องออกอัตโนกระทันหันนะครับผมเนาะตัวนี้แล้วก็ <coughs> ไฟหลังจะเป็นตัว LED เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นไฟหลังเดิมๆจากโรงงานนะไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ซึ่ง FORD ทำมารุ่นนี้ทำมาเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมเนาะข้างหลังก็จะเป็นเซ็นเซอร์ 6 จุดเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ 6 จุด นะครับ ตัวนี้ <coughs> ฝาหลังมีระบบ kick sensor ด้วยนะครับ เราสามารถเตะฝากระโปรงท้าย ตัว รถมันก็จะยกขึ้นอัตโนมัติด้วยนะครับผม เนี่ยนะครับ มันก็จะยกขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ ช่องเก็บของข้างในก็ใหญ่เนาะเวลาเราจะปิดยกของมาเก็บของเสร็จปุ๊บเราเตะเลยปุ๊บ มันก็จะปิดให้อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เป็นระบบ kick sensor นะครับ มีมาให้ด้วยนะครับ ล็อกเรียบร้อยเนาะหรือเราจะใช้ปุ่มด้านล่างก็ได้นะครับ กดปุ่มด้านล่างก็ได้ หรือว่าจะเปิดที่ตัวรีโมทก็ได้นะครับ ตัวนี้ กดที่รีโมทมันจะมีปุ่มด้านล่างอยู่ตรงนี้เราสามารถกดปุ๊บมันก็จะเปิดได้ หรือว่าจะใช้จากตัวรีโมทตัวนี้ก็ได้ กด2ที ฝาหลังก็จะเปิดขึ้นนะครับ เหมือนกันตัวนี้ เปิดได้3แบบ3วิธี กดอีก2ที ปุ๊บฝาหลังก็จะปิดให้อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ นี่ นี่สวยงามนะครับผมตัวนี้เนาะข้างหลังแล้วก็คิ้ว <coughs> ด้านหลังก็จะเป็นแบบเดิมๆนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว 4x4 นะครับผมข้างในก็จะมีตัวโหมดหมุนอยู่ที่ข้างๆคนขับนะครับเอาไว้เป็นขับ 2H 4H ตรงนี้สามารถหมุนได้อัตโนมัติ นะครับหรือเราจะหมุนจากนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ความสามารถพิเศษตัวนี้เราสามารถปรับโหมดสปอร์ตโหมดลากจูงโหมดล่องโคลนโหมด ทะเลทรายโหมดถนนลื่นได้ตามการใช้งานของเรานะครับตัวนี้เนาะ เห็นไหมครับตัวนี้ Ford Everest นี่เดิมๆไม่ต้องแต่งเยอะมากมายก็สวยดูดุนะครับผม ตัวนี้ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อมาทางผมได้นะครับหรือผ่าน Line ก็ได้หรือผ่านทางช่อง Plug-in Hybrid ก็ได้นะครับหรือลูกค้าอยากโทรสอบถามจัดไฟแนนซ์ต่างๆลูกค้าสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0991956556 นะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ถ้าเอเวอเรสต์เดิมๆคันนี้อยู่ที่ 1,874,000 บาทนะครับยังไม่รวมของแต่งนะถ้าลูกค้าอยากได้อะไรเพิ่มอยากแต่งตรงไหนเพิ่มก็ติดต่อมาได้นะครับผมยังไงก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ